ผมอ่านพี่เอพิวนิวก่อนนะ พี่เอพิวนิวเขาติดไม้แดงไว้ที่2399 1.5 หลอด แล้วก็ไป SCT 2360ที่2หลอด ตอนนี้ยังไม่ฟ้าถูกต้องไหม ตอนนี้ยังไม่ฟ้า ถ้าจะให้ฟ้าต้องลงมาประมาณสัก23เอ้ยไม่ใช่ ฮะ เอาใหม่246ป่ะ ไม่ใช่236ป่ะครับ พี่เอพิวพี่น่าจะพิมพ์ผิด เหรียญอะไรครับ อันนี้น่าจะเหรียญ10นะฮะ